เฮ้พวกเจ้า เบิ่งนี่มาพวกเจ้า เจอหมู่ใหญ่อีกแล้วโอ้ยโพดโพพุ่นน่ะ เจอเห็ดน้ำหมากหมู่ใหญ่ หมู่หนึ่งเลยนี่งามงามพวกเจ้า โอ้พุ่นน่ะสบายดีเพื่อนๆมื้อนี้มาเข้าป่าเก็บเห็ดอีกเนาะ เมื่อคืนนี้ก็ฝนตกอีกแล้วเนาะนี่เด้ ก็ยังเปียกอยู่นี่เด้นี่เด้ ข่อยว่าข่อยสิมาสองมื้อนี้ข่อยสิมาสองเทื่อเด้อเพราะว่าตอนแลงก็สิมาอีกเทื่อหนึ่งถ้าน้ำฝนมันแห้งๆก่อนอันนี้ข่อยมาแต่เช้าๆนี่นะ สิมาเบิ่งนี่นะ ออกมาเช้าเติบหั้นแหละว่ะเดี๋ยวนี้มันก็หาก็หกโมงจักโมงหมดแล้วก็เบิ่งบ่คักนี่นะ อันนะ มาเบิ่งกันเนาะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเด้อคอมเมนต์บีบบักแบ้วให้แด่ทุกคน I'm here in the wood again, you guys, looking for mushroom early in the morning today. It was raining t- uh, last night, but uh, I was planning to come in the morning and maybe in the afternoon again. So morning and afternoon, let's see how much I'm getting. Thank you for uh, like and subscribe. Hope everyone stay safety and healthy, wealthy all. Comment and ring my bell. Thank you. สองดอกอยู่นี่ โอ้ ลาย ดอกลายงามขนาดเลย งามงาม พูดนะ นี่พวกเจ้า ป้าตรงนี่ดิ โอ้ สามดอกนี่ดิดอกหนึ่ง ป้าตรงดอกงาม งามงามงาม สองดอกกี่เราพวกเจ้าอยู่นี่ เจอสองดอก งามงาม ดอกนี้มาอยู่นะเพื่อนเพื่อน ป้ายังบักงามพวกเจ้า โอ้ งามงามงามป้าเจ้าพวกเจ้านี่ดิ โอ้ สองดอกสามดอก สามดอกติดกับบ้าตัวแกงแซ่บ ผึ้งแดง งามงามพวกเจ้าดิ ตัดขาก่อน ดิ โอ้กำลังงามอยู่อยู่นี่สามดอกพวกเจ้าป้าดอกนี้ก้านบักใหญ่ นี่เด้ ดอกหนึ่ง ดอกสอง ดอกสาม โอ้งามงามงามดิเด้ เจออีกแล้วเห็ดผึ้งแดง ที่ทางข้างนี่อีกเนาะเพื่อนๆ ดอกสี่ ดอกห้า นอนละแง่งอยู่นี่ นี่หาดอกอยู่บนเดียวกัน มามาตัดขาเบิ่งเพื่อนๆเลี้ยนกันตัดขาเลยสองดอก ดอกสาม ดอกสี่ ดอกห้า เด้ โอ้ยังงามพวกเจ้า ดอกนี้ก็ยังงามเด้ ผึ้งเด้ดอกหนึ่งอีกเพื่อนๆโอ้งาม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  เด้ งามอลังการงานสร้าง เจอสองดอกกันนี่เพื่อนๆนี่ดอกหนึ่ง อ่ะจะเอาดอกนี้ก่อน ดอกหนึ่ง โอ้ยังงามอยู่ นี่ดอกสองก็สิมาเมื่อแรงแท้ๆแล้วฝนตกมัน พ่อใหญ่บ้านก็ว่ามาเจาะเบิ่งซื้อแมลงสิยุงกัดยุงกัด ปาดพวกเจ้าอยู่นี่หมาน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 อีกแล้วนี่นะ สามดอก อยู่บนเดียวกันสองดอก สามดอกอยู่หัน นี่ เบิ่งเอาดอกที่สามก่อน เป็นอะไร โอ้ยมีดอกน้อยติดมาพ่อหมกเจ้า เด้ โอ้งามงามงาม นี่ดอกสอง โอ้ยหัวรุดโอ้ยเฮ็ดจังไหนจังหัวรุดตลอดนี่นี่ ดอกสอง ดอกนี้ใหญ่ ปาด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 อีกแล้วปาดปาดอีกแล้วดอกนี่ เฮ้พวกเจ้า ปาด เบิ่งความงาม เบิ่งความงามพวกเจ้าเบิ่งความงาม สิบ่ให้ข้อยดีใจให้ข้อยเว้าหลายจังไดเนาะก็เจอดอกมันงามข้อยก็ต้องเว้าหลายเด้พี่น้องเอ้ย นี่ งาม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  พอมาอยู่คือเก่าดอกหนึ่งอีก โอ้ อันนี้มานอนแรงอย่างอยู่นี่ เห็ดเผิ่งอีกนี่เด้ นี่น้ำหมาก อยู่ใกล้กันเลยสามดอก น้ำหมาก โอ้ก็จับตัวนี่พระเจ้า พลิกขาออก โอ้ สวยงามมาก สวยงาม ดอกหนึ่ง น้อยๆก็เอาเพื่อนๆได้มาละ แต่ว่ากำลังอ่อนงามๆ เพิ่งดอกหนึ่ง มือเด็ดดอกก็ได้ เด็ดอีกดอกหนึ่ง พวกเจ้า มาตัดขาเบิ่ง นี่เห็ดน้ำหมากดอกหนึ่งเพื่อนๆ ตัดขา ออกไปเอามีดเขามาเขามาบ่ได้เอามีดเด้ งามอยู่พ่อใหญ่ด้านพ่อใหญ่บ้านเด็ดไปป้าไว้ให้สองดอก เด้ เด้เจออีกแล้วพวกเจ้า มื้อนี้ งามพวกเจ้าดอกนี่พุ่นนะ บ่ได้ตัดขาเลย งามเลยนี่เด้ งามเลย ไปต่อ สองดอกที่นี่ โอ้กำลังงาม สองดอกที่นี่กำลังงามเพื่อนๆสองดอก ที่นี่สองดอกดอกใหญ่พวกเจ้า นี่เด้ อีกดอกหนึ่ง โอ้งามงาม งาม หมู่หนึ่งเลยนี่งามงามพวกเจ้า โอ้พุ่นน่ะ โอ้โห เจอแต่หมู่งามๆอีกแล้วมื้อนี้ ว่าสิบ่ได้มาอีกแล้วเด้อ มาอีกแล้ว นี่ โอ้ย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  นี่ สองดอกอยู่นี่ โอ้มาอีกแล้วมาอีกแล้วนี่เด้ นี่ดอกหนึ่งอยู่นี่ มาอีกแล้วพวกเจ้ามาอีกแล้ว มาอีกแล้ว สองดอกอยู่นี่อีกนี่ โอ้เพิ่งอยู่นี่อีกดอกหนึ่ง โอ้กำลังงามนี่มาพวกเจ้า เจอหมูใหญ่อีกแล้วโอ้ยโพดโพพุ่นนะ เจอเห็ดน้ำหมากหมูใหญ่ เถิบลงมานี่อีกเด้อ ทางหลังข่อยเนี่ย พุ่นอีกดอกหนึ่ง มันก็สิไปเก็บดอกนั่นก่อนเนาะ เก็บดอกนี่ก่อน ป้าตุ โพดโพโพดโพงามขนาดพวกเจ้า งามบลี เถิบมานี่มาเจอเห็ดผึ่งอยู่นี่อีก ผึ่งอยู่นี่ก็งามงาม เบิ่งนี่ดิดอกปักงามเห็นบ่ เบิ่งเด้อขึ้นมานี่เด้อ ปาดพวกเจ้าเบิ่ง ปาดพวกนะ พวกนะ โอ้ สามดอก สี่ดอก ห้าดอก ปาดตัวพวกเจ้าห้าดอก ดอกที่หก ดอกที่เจ็ด ดอกที่แปด ดอกที่เก้า ดอกที่สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่เป็นดอกน้อยเป็นเนาะ สิบสี่ดอกที่บอนเดียวกันนี่ สิบสี่ดอกพวกเจ้า พุ่นนะ แต่ดอกงามๆ โอ้งามทั้งนั้น นี่ ข้ามห้วยไปนี่พวกเจ้า ข้ามห้วยไปนี่สิไปขึ้นป่าฟากนั่นอีก มาลุ้นกันต่อนี่ได้ห้วย นี่ทำห้วย สิไปป่าฟากนั่น สิข้ามห้วยไปเนาะมาลุ้นกันว่าสิได้หลายสำหรับพวกเจ้า ฟาดโพบดโมมักแตงเห็ดไข่ พูนะ ดอกบักใหญ่ ป้าตัวซ้ำกับหน้าคนพูนะพวกเจ้าดอกนี่ ปานกับหน้าคนเปิงเซิงอยู่ โอ้ยังงามพูนะ ปานกับหน้าคน ปาด มีสองดอกก็ปิดแล้วพวกเจ้า ก็บ่ได้ถ่าย ดอกสามอยู่ถึงนี่ นี่ดิ ถือมานี่อีก ดอกสี่ นี่ดิ ดอกสี่พวกเจ้า ให้เบิ่ง เดี๋ยวสิตัดขาสองดอกกินให้เพื่อนๆ เจออีกสองดอกไว้นี่ ดอกหนึ่ง ดอกสอง โอ้ยเฮงแล้วเฮงแล้วเฮงแล้วพวกพวกเจ้า เบิ่งนี่นะโพดโพอลังการงานสร้าง โอ้ยโพดโพอลังการงานสร้างเฮงแล้วเจอเดี่ยวงามแล้ว โอ้ยมีหมู่ญาติอีกพุ่นนะพุ่นนะ ว้างามพวกเจ้า อีกดอกหนึ่ง เจอแล้วพี่น้อง ป้าจะมันงามพวกเจ้า ไข่เขียว มานี่แล้วมั้งนี่ ไข่เขียว แล้วพวกเจ้า งามงามเบิ่ง เด็ดขาเบิ่ง เด็กงาม นี่ว้า พวกเจ้า โอ้ ดอกใหญ่เพื่อนๆนี่ดอกหนึ่ง ถือมานี่อีกดอกหนึ่ง กำลังน้อยๆปาด ปาดสองดอกพุ่นนะ จะมันงาม พวกเจ้าเอ้ยพุ่นนะ ปาด ปาดสองดอก ให้อีกดอกหนึ่ง นี่ ปาดสองดอกจะมันงาม งามแท้งามว่ะ เจ้าปาดสามดอกเลยพวกเจ้า เจออีกแล้วนะ งามงาม นี่เป็นหมู่กันเลยตัวนี้ นี่ดิ โอ้เห็ดผึ้ง สามดอกสามดอก เพื่อน เห็ดน้ำหมากมาดีอยู่นี่ เด็ก เห็ดน้ำหมาก โอ้ขาวงาม เด็ดเอา ปล่อยมันเป็นเสื้ออยู่ เพื่อนๆใบไม้ปกอยู่นี่ อ้าวตัว งาม ปาดตัวพวกเจ้า ไข่ขาว งามแท้งามว่ะ งามงามงาม อยู่ในดอกน้องนี่ โอ้ดอกงามนี่ เดี๋ยวพวกเจ้า เจออยู่นี่โอ้ย สามดอกปากงาม ดอกมันอยู่นี่อีก งามงาม อยู่นี่ สองดอก งามงาม สามดอกกับเห็ดผึ้ง งามงาม